การลุกพื้นอันยาวยืนเนี่ย มัน พิษเตเมื่อตีจาลุกพื้นมันก็ป่า นะ ลุกพื้นในหวังก็เนี่ย มันจะเงาขามปื้นการเจื้อจัดให้ลุกพื้น เงาขามปื้นเนี่ยมันเนี่ยอย่างไรพอมีกองกลางยิบกองในหาเงินเนี่ย อันนี้ก็มีนะ นะ อันนี้อันนี้ก็ป่า พอเป็นเจ้าไหนเนี่ยนะคอยังหมาย ลุกพื้นนั่นมันเต็มทนอ่ะ มันลาดเอาไว้อ่ะ มันใครหาเงินไว้ก่อน ยอบ่มีเงินขึ้นมามีชื่อขึ้นมาครับเนี่ยเออเขาส่งให้การเจือจานกาเนี่ย เขาบอกเนี่ยมันวนจังไหนเหรอ เป็นไงนะว่า เงินเนี่ยใครไล่ไล่เลยก็ไล่นะว่าอ่อนกันกล้ายา อ่อนกันเหตุการณ์ผิดกฎหมายเออบ่จังไหนก็ ชื่อเสียงหลังกันในกัมพา นักกัมพาเพิ่นนึงไปหันแจ้งหน่อยวันเมื่อไหร่ว่าจุ่มยิบกองกันเจ้าไหนใครเหตุการณ์มังมีเหกายาก็เออเพิ่นนึกหันเอาดอกมันเมื่อไหร่เหรอ อ่า นะว่าก็บอกเขามีการทบมือในเมื่อบันเอ็มทีจ่องเขามาล่างเขาดังชาวหาปีต่อถึงวันเมื่อไหร่ คนกายาจีเนี่ยจังเขาก็มีน้ำมาคนมาเหลียว ก้อยก็มันเป็นสังนั่นนะวันหนึ่งมาเขาได้หันดีไว้ ก็บอกเขาเฮ็ดบุญตัดเสียนะกูดังนำยามเมากำมาเนี่ยเป็นเพเจ้าจารันมาเนี่ย ตึกคู่ว่าเมื่อเหลียวน่ะคนเมืองเขาก็ ก็บอกเงินนี่มันหาหยาบกันไหนครับ บึ้งยังอ่ะอันหางานนี่เป็นยาผิดนั่นน่ะ อันเดียวนี่ไหนอันนั้นก็ป้าอันหนึ่งอันเขายืนยาวขึ้นมามันซ้ำเอาเอายาผินเป็นเครื่องมืออะไรโอ้เหนือเหนือจุ่มลูกเพิ่น โป้เสือจุ่มลูกเพิ่นจุ่มเหนียวจุ่มได้ดีไงนะ อันนั้นก็เป็นปัญหาอันหนึ่ง สองมาก็ในห้าม ระบบการเมืองหนองเมือง ในเมืองมาเนี่ยมันเลยขามไปสามวาตะดิโมคราซีโซเชียลิสต์คอมมิวนิสต์ คนเมืองเขาเจือนจำปาร์ตี้คอมมิวนิสต์ในตั้งปอดหองในก็เนี่ยมันทำจำเมืองเขนะห้ามเข้าออกหากินเมืองเข เอออันนั้นก็ระบบเมืองเขคอมมิวนิสต์เมืองเขก็มาชวนตุ่มอันนั้นอันเป็นใจหันดีจำปา ดิโมคราซีก้นเมืองอันเป็นคอมมิวนิสต์นะอันนั้นก็ เป็นกว่าดังบุญเนี่ยเขาจอมปากกาบ้าเอ่ อ่าปากกาบ้าในที่เด้งนั่นเป็นปมาบีคอมมิวนิสต์เนี่ย อันกับตุ้งเมืองมัน อันตึกเมืองมันก็เนี่ยมักข้างไอ้ คนเมืองไทยเฮาน่ะอันไงขามจากปากกาบ้ามาดังนำดังหลาย เออมันหนังว่าเขาซิมป้าดิ้งดิ่งนี่ก็ก็เบอร์หังอ่ะ เขาหู้ตัวเนี่ยเขาถูกแล้วนะเขาจงให้ซิมป้าดิ้งดิ่งนั่นนะ อันนี้อันนี้ก็ป้าอันนึงระบบการเมือง ซ้ำแท้งแทงอันนึงเนี่ยก็ไม่ครับเพราะว่ามันขึงยาวขึ้นมาเนี่ยลูกเพื่อนเนี่ยเจ้าขึ้นเลยก็เปิ้นก็มีกองเขาก็มีกองคอยกันมีกอง ฮะเออผาก็ขยิบกองเปิ้นมีกองเนี่ยมีห่มลมมา เปิ้นมีกองขึ้นมาก็เนี่ยเป็นอย่างก็เนี่ยเออใครนาตี เปิ้นใครนาตีกันนะ ผิดกันนะกันเนี่ย อันใครนาตีเนี่ยก็เบอร์ใครเหตุการณ์กล้าขายมักมี ผิดกันนะ ว่าเอาการเมืองเอาการเมืองการเมืองเนี่ยมันเป็น นี่นาเตือมันก็ ว่าซื่อๆในเป็นความซื่อมันนะ นะ อ่าเมื่อไรนาทีไรเหตุการณ์มันมีอะไรอ่ะส่วนตัวเจ้าเก่า เพื่อเจ้าเก่าไรดีไรปีโน แล้วพ่อเจ้าเก่านั่นก็มันก็ป่วยอ่ะอันนี้เจ้านั่นก็มันมีนั่นนะ นะว่าการพ่อมโคมเนี่ย เฮ็ดมาหลายปานไหน เอ็น ดี เอฟ ก็เฮ็ดมาก็บ่ออกเนาะ เอ็น ดี เอฟ มันมาด้านตะบองจู่เนี่ยเฮ็ดมาก็บ่ออกนั่นน่ะมันก็รู้แล้วก่อน กำในครับ เอ็ม ที <coughs> เฮ็ดการพ่อของขึ้นมา เขาดังสิบปี อินแห้งบ่เยอะนะ กำชุดได้เป็นอย่างอ่ะ <coughs> ระบบภายใน ตั้งหันเหมือนกันเฮไล่อ่อนโหกันไล่อุปเปิงพ้องกัน เข้าใจกันเฮ นั่นน่ะเอาตัวใส่เลย เหตุการณ์ เอาไปวนในเหตุการณ์ ก็บอกเอาตัวใส่เหตุการณ์จ่องให้แตกกันนั่นน่ะ เพราะ เอ็ม ที แตกขึ้นมาก็นะครับเมื่อนั้นเนี่ย จ้าเป็นใต้มาใต้นอกเมืองใต้นอกเมืองป่าตีเขาจุ่มใต้ปอดของเขา วันกันเน่คุณชานะ คุณสาในเป็นก้นกายาคุณสาในเป็นเขคุณสาในเป็นเจอมัน วันไหนว่า เอ็ม ที ร่วมกันเนี่ยผาซ้ำเตี้ยนเหมือนคุณสาเลยล่ะ เอ็นแห้งให้จูดก่อนพ่อผม ก็มีพอแล้ว ว่าคุณสาเป็นก้นกายาคุณสามาตายกว่าเช้าห้าปีมาแล้วยานั้นแค่ขึ้นขึ้นอ่ะ เป็นภาระกายา แห้งจิ้นนั้นซ้ำกันนี่ล่ะ อันนี้มันเป็นเน่กันเนี่ยมันขี้เกียจกันก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ย เพราะว่าเมียนขึ้นมากับตัวโผนั่นน่ะ มันเป็นไม่ไหนกันเนาะอันนี้การลุกพื้นห้องขาวยาวกว่าเมียน ก็เบอร์เขาเอาคอเยื่องไม้เจือจัดเป็นอย่าง เขาเอาแผ่นดินลงในเป็นอย่าง ว่าเมืองใต้เนี่ย จุลูเพื่อนนำให้เบิ้ล เมืองห้องตัวเมืองมันปัดเปื้อนเนี่ยมันจะมันเป็นที่หนึ่ง เมืองใต้เป็นที่หนึ่ง ทรัพยากรของเขามันนำนะ เพราะว่าใต้เขาพร้อมโฮมกันเป็นก้อนเป็นลุงกันเพราะนั้นเนี่ยเขา คัดค้านเมืองมันอันสูเฮ็ดดีเนี่ยเฮ็ดเมืองโฮมตุ่มจ้อมกันเขาว่าอะไรอ่ะ มาเรื่องนี้ว่าอะไรนะว่าก็มันทำเนาะ ฮะเมื่อวานมันเป็นในทางอ่ะ มันเหมือน หมาเห่าจ้างเลยนะ หมาเห่าแบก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 ไงเนี่ยจ้างอะไรมันใครกว่าแล้วมันก็ไป กว่ากว่าจู้เยี่ยงหมายมันอ่ะ มันเป็นจังไงอ่ะ บ้าปาดีบ้าจนรู้เพื่อนมันมันเนี่ยแหงเขามันตึกเอ เยื่องหมายเขาเยื่องอ่านเขามันเหมือนกันอันนี้แหละมันข่าวยาวนั่น อันนี้มันอ่อนกัน ยุ่มแฟกนิวอันนั้น ข่าวปลอมนะ เบิ่งก็โทรมาหาเขาตั้งคืนอ่ะตั้งเต็งคืนก่อนดีกันแน่ เขาคือขึ้นแค่ไว้กูดี แค่ต่อถึงฮอดนี่ปีต่อบนแค่ขึ้น ที พี ซี ครับมันจะเขา ดีกันมาจริงเขาก็ตึกทัดสางกัน มันเป็นข่าวปล่อยข่าวลือเนี่ยมันนำหนาวันมัน ก็ปล่อยข่าวลือจังนั้นเนี่ยเขาเต็มไว้เยอะนะมันใจนั่นก็ ก็ก็เขาหลีตกใจนั่นน่ะ ว่าเป็นข่าวจังไหนมาเนี่ย มีข่าวจังไหนก็ลีมีข่าวจังไหนเนี่ยตับซึกเนี่ยมันวิทยาดาสีลูกเขาเนี่ยเขาพังไว้ดาสี เขาได้เป็นก็เบอร์เขา มีการโทษเมื่อเขาลงลายมือขึ้นซึกกันเอาดีเก่งตุงสองวันก็ยังเป็นปังตึกกันนั่นน่ะ นั่นลงลายมือขึ้นซึกกันนะยังไม่เป็นปังตึกกันนั่น ก็ยังกล้าเลยมา ลงลายมือ เอ็น จี เอ ลปันกันที่ศีรษะกันแล้วเนี่ย เต็มตึกกันไหน ลงลายมือ เอ็น จี เอ เนี่ยปล่อยตึกในซองปากไปอ่ะดีเขาเนี่ย อ่ะ ซองปากไปอ่ะเป็นปล่อยตึก อ่าเขาได้ยุ่มเขาอะไรจังหือ เป็นสมาคำปล่อยข่าวนี้ปล่อยข่าวจังไหนก็ยาก เขาเดินสติได้สิก้อยอันแปลกในเป็นสังอ่ะเมืองไทยน่ะนะ มันเป็นแดนดินเขาเนาะ มันกัดตุ้มเตอความมั่นคงของเขาเนาะ เพราะแต่เมืองไทยอะไรๆหับไว้ นัก คนเมืองเมืองมาเนี่ย นับเป็นหลายสิบปีแล้วล่ะ แค่อยู่จำแดนดินนั้นไม่มีอยู่กูดีเนาะ คนเมืองอันไปเขามาในไปเขามาเมืองไทยดีๆกันนะ ฮะ อ่ามาถูกต้องก็ดีมาถูกต้องก็ดีมาเมืองไทยดีๆกัน ก็เพื่อพระเจ้าอยู่โหราชไว้แผ่นดินเมืองไทยเนี่ยเป็นแผ่นดิน ตะลาเนี่ยนั่น เผอมาปึงคมปึงพวยปวยอยู่จอมปักปึงลังไม้เนี่ยมันอยู่ลายนะ เป็นแผ่นดินถ้ำเนี่ย อ่าเป็น เมื่อไกก็ลากกว่าแล้วเนาะผักถึงคนเมืองเนี่ยใครผักพี่เสียนอย่างนั้นสองอันก็ เงาลายเมื่อเหลียวเนี่ยอำวาวันนอกหน้าปากหน้าเวียง หลพังตัว หางผางมัน ลองหาเงินก็หยับ นะลองหาเงินก็หยับเดี๋ยวผู้ลักก้นโจรก็ตีเหลืองขึ้นมา ก็มันอึบมันเตือกก็หมึก ก็อะไรหลุพัง ลองกว่าลองไปนะก็ตอนนั้น ก็เบื่อระบบมันเร็วตับซึกมันเขานั่นก็มันเหมือนว่าใครเลือดตาแตกแล้ว นะ อ่า แล้วโทรศัพท์เขา อย่าให้มีอันผิดกฎหมายอย่าให้มีหางซื้อหางเสืออย่าให้มีหางอันมีประท้วง อ่าเพราะใครไถก็ไถไว้ไถไว้เอาออกไว้แบงที่เก็บมันนำหนาเขาอย่าไปเก็บไว้ในโทรศัพท์เขากวาตากาตั้งเส้นเนี่ยเขาหลบพังสติหางผางมัน สุดท้ายก็ กลางค่ำกลางคืน วันนอกหน้าปังได้ก็เป็นทั้งวันเหมือนเนี่ย เนาเวียงเนี่ยกลางค่ำกลางคืน หลบพังสติ เมื่อเหลียวเนี่ยอันก้นเมืองเนี่ยอันเดียกลางใจให้ตายห้าปากห้าสิบปลายเนี่ยอันหู้จะลังมันก็ อันหู้จะลังเขาถอนแล้วเนี่ยมันนำไหนอ่ะ นะอันหูจะลังเนี่ยก็นำไหนอ่ะ ความไหนได้ต่อถึงปัญหาเยี่ยวเนี่ยแค่ดีจังถึงพันก็มันเป็นจังเป็นอะไรอ่ะ นะบ่ว่าคำยอมนะ นะว่าเขาหันถึงว่าเนี่ยตับซึกมันก็มันก็ ปัญหาจังไหนเนี่ยมันก็ ปวดหัวมันอ่ะเก็บหัวมันมันเนี่ยมันเด็กเกจังหือ เพิ่งเด็กเกกับลอยๆว่าเขากุมอะไรอ่ะระบบมันดีอ่ะเขาเด็กเฮ็ดจำ อ่ารถแบบนั้นเขาวางไว้เนี่ย อันนั้นแหละ ผิดอ่ะ เพื่อข่มขึ้นเม อันนั้นพี่กำเดียว ลายเมเขาเนี่ยมีสองทางไว้หนึ่งยอมเหอุบ ยอมเหอุบ กูภัยกูภัย แล้วพอยอมเหอุบกูภัยกูภัยเนี่ยอันนั้นก้นเมืองก็หลุดเลยเฮียนจอม ก้นเมืองอย่าไปขาดข่าววันมันเนี่ยเพราะก้นเมืองขาดข่าวไอ้สองวันก่อนตกเดือนสองวันนะ อ่าใครผากกันที่ไหน